สวัสดีครับช่องบุญเกิด ชาแนล ทุกคนครับ ผมก็เดินทางมาถึงก็ยังไม่ได้ลองเสียงนะครับ ยังไม่เสร็จครับกำลังจะเสร็จพอดีครับนี่ดูแล้ว ครับ ครับ กำลังจะเสร็จพอดี น่าจะได้ลองเสียงเร็วๆนี้แหละครับ เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพลงนี้ ครับ กำลังจะเสร็จพอดีครับ 99% แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้จัดการ
คนหน่อย
โอ้มันร้อนอากาศมันร้อน ฮะ
จุกกะจุกกะสวัสดี
เหนื่อยไหม
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมัน
ไม่เหนื่อยแต่ร้อน เนาะร้อนมาก ครับดูบริเวณรอบๆงานก่อนนะครับ
คนมาแต่บ้านเลย
ไม่เกิน 20 นาทีครับได้ลองเสียงแน่นอนครับกำลังต่อสายไฟอะไรเรียบร้อยครับ เรียบร้อยพอดีครับ นี่ครับ สถานที่เหมาะนะครับสวยนะครับวันนี้ ถ้าลงจอ 18 เมตรจะสวยกว่านี้มากครับนี่ครับ เพราะว่ามันตู้มันจะไม่ได้บังจอครับ มีลงจอ 26 ครับ บริเวณรอบๆงานครับ สวัสดีครับ ฝั่งนี้ก็กำลังจะต่อไฟนะครับแต่ต่อ ไฟตู้ไฟอะไรต่อเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ไฟ ไฟพาไฟอะไรนี่ครับยังไม่ได้ต่อครับ มันทำงานยากกับมันร้อนครับวันนี้คนงานก็เหลืออยู่ประมาณเหลืออยู่10 คนครับได้ยินว่าเหลือ10 คน ช้าหน่อยครับคนงานก็เหลือน้อยครับ อยู่รอบงานครับ ครับ เก็บบรรยากาศในงานมาฝากครับ ผมก็กำลังเดินทางมาถึงพอดีนะครับ เลิกงานผมก็ตรงดิ่งมาเลย ครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยครับ เหลือตู้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ไฟนะครับ เราต่อสายไฟอยู่ ฝั่งนี้ครับ เรียบร้อยครับ เอาบรรยากาศมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เสียงเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่รู้ติดหรือเปล่าเพลงนี้ ไม่กลัว กลัวติดลิขสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ